สวัสดีครับพี่น้อง นี่ว่าต้มปลาข่อครับ ได้ปลาข่อมาตัวหนึ่ง นี่ล่ะบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนานี่แหละครับ ปลูกอยู่ท่งนา สิต้มแซ่บๆกินเบิ่งครับ ครกบ่ได้เอามาไว้ ทุบเอาโลดดีกัน เครื่องต้มเครื่องแกงก็ได้ โอ้ หมุ่นโคกๆขึ้น พริกใส่ต้มแซ่บๆกินเบิ่ง ซัดผู้เดียวนี่ล่ะมื้อนี้ บ่มีแต่แนวเป๊ก <laughs> มันมีแนวเป๊กสิเข้าท่าแหม นี่ครับ ผักโหยมัน ผักโหยมัน เบิดดู มันสิเข้มขึ้น บรรยากาศเข้าท่าหลาย อยู่ท่งไฮ่ท่งนานี่ มีแฮงบ่วุ่นวาย ใส่ลงไป เครื่องต้มเครื่องแกงก็ได้ หั่นบักนาวไปแต่ใส่ซั่นตั๊ว โอ้ ไฟสุดยอดเลย บึ้มๆเลยพี่น้องเอ้ย แดงจายวายเลยบัดนี้ อวยปากเตาหนีจักหน่อยก่อน ไฟแฮงดี ไฟแฮงดี มันถืกลม นี่นะครับ บักส้มเฮาก็บ่ใส่บักขามเปียก คันใส่บักขามเปียกมันบ่เป็นตากินปานใดพี่น้อง น้ำมันสิออกแดงๆนะ บีบบักนาวใส่ มันบ่มีบัก มันบ่มีบักขามดิบครับ คันมีบักขามดิบนี่ดีที่สุด ทุบใส่นี่น้ำขาวจนพุ้น เลยเอาบักนาวมาแทน เอาบักนาวใส่เอา เอาสีส้มๆ รวย ใส่โกกๆเบิ่ง ข้าวเหนียวจ้ำบึบๆเบิ่ง เบื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> สุดยอด อู้ อื้อ กายขาดลาดเลย ใหญ่โพดอยู่บ่นี่ <laughs> อืม ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย รสดีพี่น้องรสดี อืม ผงแซ่บผงแซ่บ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย อู้ข้างหนึ่งเปื่อยแล้วพี่น้องนี่ปลาก็ได้ สุกบ่ยากเลยแต่เก่า ชิมจักหน่อย โอ้ เข้าท่าเข้าท่า <coughs> นาวใส่พี่น้องนาวใส่ <coughs> อืม อืม แบบเน่าแบบเน่า อืม จีจัดจีจัด แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเนื้อเป็น ปั่นอยู่นี่ เนื้อเป็นปืนเลย โอ้เออ ห่วยเบิ่ง อือ อืม อ้าตัว อืมเด็ดขาดเด็ดขาดเด็ดขาด สู้ก็ได้บ่ที่นี่
บ่ แม่พอดีตอนเราไปกิน ติดหวานติดไหลมันเนาะติด
โอ้ย
นี่ยัง ตาคอ
อุ๊บโอ้ย เอากระทะมาได้พี่น้องเลยของแซ่บใส่กระทะมาได้บ่ที่นี่ เออพี่น้องเอ้ยมากินของกันนะครับเด้อ อู้ยต้มปลาข่อใหญ่ สุดยอดสุดยอด
หัวมวยมวย
เอาใส่เต็มๆมันเจ้าปากมั้ง สดน้ำโกโก้ป่ะ
ถอดถอดง่ายก็ได้ กระดึงก็ได้ นอนถอดเดียวก่อน
อืม <coughs> จำแจ่วบืบจักบาท อืม ครับครับพี่น้องครับ
ใส่น้ำมะนาว
เออ น้ำเน่านะ ลูกบาทเนาะ อืม เอาจังน้อยบ่ มันที่แดงๆจังน้อยบ่ อืม ว้า เข้ามากูหลง อืม
ถอนเบิดแล้วบ่
อืม ยังอยู่หมกคัก
โอ้ เออคูณหมดแล้วจ้ะ
โอ้โหครับ
หาหมอมา ดูหันก็มีเอามามาให้ดิ อืม
โอ้สอนอะไรก็จัดมันจังตักถนัดเนี่ย
โอ้ย
แต่ว่าสดหลายกันปีแล้วมันใกล้
อืม
สอนใหญ่พี่แล้ว
ปวด
อืม อืม อ๋อครับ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 
คอใหญ่เนาะ แสบตัว
อืม กินยำทงอย่างนี้แซ่บอีพี่น้อง แจ่วก็แซ่บ อืม อืม อืมอร่อย
อืม
มองยิ้มกลางมืด
อืม
ลาพี่น้องจิบเบิ่งจัก ตอนเบิ่งนี่เอาข้างฟ้าเลย
เออ
มันสุกอยู่อ่ะสุก
โอ้ย
มันสุกมีคนสุกให้มันหรอก
ทุกก็ต้องกินแหละ
สุกมีไฟสุกให้มันหรอก เออปันละ อืม อืม เขามีจำเจ้าเนาะ อืมแซ่บอี มันเขาอยู่ห้อง โอ้เขาอยู่ร่มเย็นในจังหน่อยพี่น้องแข็งไง
เขาว่าเป็นฟอง
ตามมา เออ ว้า อืม คำปุ่มปุ่มอืม อืมอืมของใจ ตัวตัวนึงก็บกลงเครื่องตัว